สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุภูสุคนนะครับเนาะสวัสดีกันคือเก่านะครับเนาะมาพบมาพ้อกันยามใดก็ได้อ่ามารยาทของคนไทยนะครับเนาะอ่าเราต้องรู้จักสวัสดีกันเนาะครับเนาะอ่า มื้อนี้สิทอดปลาทูครับผม ตำบักหุ่งแล้วก็ทอดปลาทู กินกับขนมจีนเม็ดกระถินแซ่บๆนี่แหละนะครับเนาะ ไม่มีสูตรใดๆทั้งสิ้นนะครับเด้อแล้วแต่ความพึงพอใจของพ่อครัวเนาะครับเนาะ <laughs> แล้วแต่ผู้ผู้ใดหมักเนาะครับเนาะหมักแซ่บรสใดกะกินรสนั่นเนาะครับเนาะ อ่ะบัดนี้ไปเบิ่งกันนะครับเด้อ อ่าแล้วบัดนี้พี่น้องเนาะครับเนาะ หลังจากที่ทอดปลาทู พักไว้ให้เย็นแล้วนะครับเนาะอ่ามา สอยเอาหูหน่อยไปตำก่อนเนาะครับเนาะ <laughs> ผมเป็นปีแรกนะครับนี่ปลูกมานี่นะเขาสองปีแล้วเนาะครับเนาะ <laughs> ก็จะเป็นหมาก เป็นม้ารุ่นรุ่นได้กระหล่นรุ่นได้กระหล่นไอ้จักไม่ยั้งมาหูหน่อยก็ได้เกาะกับบหล่นจักเทื่อครับ <laughs> ไม่ เกาะเพิ่นก็เอาไม้แค้นเสือห้างเนาะครับเนาะ <laughs> มามัดใส่ อ่า บ่ได้ดอกครับผมว่านี่ สิเกาะใส่ได้ก็บ่ได้ดอกผมว่าเนาะ สุดท้ายก็สิได้ขึ้นเอานี่แหละครับ <laughs> ขออนุญาตบันทึกเสียงเด้อครับเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยว อ่าพ่อบ้านขึ้นไปปิดก่อนเนาะครับเนาะ <laughs> มันดึงบ่ได้ดอกครับแบบนี้ จะมาถ่ายกินนำกันนะครับเด้อตำมะฮูหน่อยเนาะครับเนาะ <laughs> นี่ดี ปิดเอาได้ชัวร์กว่าครับเฮ็ดจังได้ก็ได้กินครับขึ้นมานี่ <laughs> ได้หลายหน่วยอยู่ครับสี่ห้าหน่วยเอ้ยหกเจ็ดหน่วยนะครับเนาะ นี่ครับรวบรัดตัดตอนเอาเลยนะครับเนาะปลอกเปลือก ล้างแล้วย้ำแล้วก็มาตำกันเลยครับบาทนี่ เครื่องครบ นะครับเนาะมะกอกมะเขือเทศมะนาว กระเทียมโอ้มะนาวฝงกระเทียมฝง อ่ากระเทียมพริกแห้งนะครับเนาะตำใส่พริกแห้งมานี่ อ่ะพี่น้องจังมาถ่ากินนำกันนะครับเด้อ ย้ำนะครับนะ ไม่มีสูตรใดๆทั้งสิ้นเลยเนาะครับเด้อ รสชาติผู้ใดหมักจังใดก็ตำกินจังสั้นเลยเนาะครับเนาะเอาฟังเสียงรถผมครับ <laughs> เสียงรถมอเตอร์ไซค์ครับแวดรถ น้ำตาลผงชูรสนี่แหละครับคือเก่าน้ำปลาร้านะขาดบ่ได้เนาะ สูตรตำหมู สูตรใดผู้ใดว่าแซ่บก็ตำกินรสครับ ตั้งมัดถ่ายให้เบิ่งซื่อๆดอกเนาะครับเนาะ อ่า ฝากช่องเลยนะครับเด้อส.นาโน Channel เนาะครับเนาะอย่าเฝ้าทีมอย่าเฝ้าลืมกันนะครับเด้อ อ่าสอจะพยายามเข้าไปหาเพื่อนๆทุกคนนะครับ อ่าไปหาหาให้ครบทุกคนอาจจะช้าหน่อยนะครับเด้อขอโทษขออภัยหลายๆนะครับเด้อ ช้าหน่อยก็อย่าว่ากันเนาะครับเนาะ นี่ครับเสร็จสับเรียบร้อยแล้วเนาะครับเนาะ <laughs> สูตรไผสูตรมันเนาะครับเด้อ ผงชูรสใส่ลายแซ่บลายเนาะครับเนาะ <laughs> บ่มักก็บ่ต้องใส่เนาะครับเด้อ แต่ว่าแซ่บเด้อครับใส่แล้วผมแนะนำเด้อให้ใส่ขาดบ่ได้โรยเม็ดกระถินลงไปนะครับเด้อบาดนี้ อ่าเม็ดผักกระเสกเนาะครับเนาะ อ๋อ ไทยญ้อเอิ้นเม็ดหมากทมอันนี้ <laughs> มาเด้อมากินกันนะครับเด้ออ่าไทยญ้อไทย ก็เลยก็มากินเอากันครับ